สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่อง สาเหตุความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ที่หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมสองประเทศเพื่อนบ้านถึงมีปัญหากันมาอย่างยาวนาน
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าความขัดแย้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ปี 2 ปีนะคะ แต่ลากยาวมาหลายสิบปี โดยเฉพาะประเด็นเรื่องเขตแดนและปราสาทพระวิหาร ที่กลายเป็นจุดร้อนสำคัญ
ใช่ครับ จุดเริ่มต้นของปัญหาหลักๆ คือ เรื่องแผนที่ที่ใช้แบ่งเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งแต่ละฝ่ายก็อ้างสิทธิ์จากแผนที่คนละฉบับทำให้ต่างฝ่ายต่างมองว่าตัวเองมีสิทธิ์ในพื้นที่นั้น
โดยเฉพาะปราสาทพระวิหาร ซึ่งเป็นโบราณสถานสำคัญ สร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 11 อยู่บนเขาพนมดงรัก พื้นที่ตรงนี้เองที่ทั้งไทยและกัมพูชา ต่างก็อ้างว่าเป็นของตัวเอง
ปัญหานี้ปะทุขึ้นแรงๆ ในปี 2558 เมื่อกัมพูชาเสนอขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกกับยูเนสโก แต่ไทยไม่เห็นด้วย เพราะมองว่าแผนที่ที่แนบไปดันล้ำเข้ามาในเขตไทย ทำให้เกิดความไม่พอใจและนำไปสู่การปะทะกันของทหารทั้งสองฝ่ายหลายครั้ง
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากเรื่องแผนที่ยังมีเรื่องชาตินิยมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย กลุ่มการเมืองบางกลุ่มในทั้งสองประเทศ ก็มักจะหยิบยกประเด็นนี้มาใช้ปลุกกระแส สร้างความรู้สึกว่าอีกฝ่ายเป็นศัตรู เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง
อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ปัญหานี้ยืดเยื้อคือ ข้อตกลงเดิมที่ทำไว้ตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสเป็นเจ้าอาณานิคมกัมพูชา เส้นแบ่งเขตแดนจึงไม่ชัดเจน พอทั้งสองประเทศได้เอกราช ต่างก็ตีความเส้นเขตแดนไม่ตรงกัน
และเมื่อมีเหตุปะทะกัน ก็จะมีทั้งข่าวลือ ข่าวปลอมในโซเชียลมีเดีย ทำให้ประชาชนตื่นตระหนก สถานการณ์ยิ่งตึงเครียดขึ้นไปอีก ที่สำคัญคือชาวบ้านในพื้นที่ชายแดน ต้องได้รับผลกระทบมากที่สุด ทั้งต้องอพยพและหยุดทำมาหากิน
แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีทางออกนะครับ ที่ผ่านมาทั้งไทยและกัมพูชา ก็พยายามเจรจาผ่านคณะกรรมการชายแดนร่วม มีการทำ MOU ปี 2400 เพื่อสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนร่วมกัน แม้จะยังตกลงกันไม่ได้ในหลายจุด แต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าทั้งสองฝ่ายไม่ต้องการให้สถานการณ์บานปลาย
สรุปแล้ว สาเหตุหลักของความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาก็คือ การอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ชายแดน โดยเฉพาะปราสาทพระวิหาร ความคลุมเครือของเส้นแบ่งเขตแดนจากอดีต กระแสชาตินิยมและการเมืองภายใน ข่าวลือหรือข้อมูลเท็จที่ทำให้สถานการณ์รุนแรงขึ้น ผลประโยชน์ของแต่ละฝ่ายที่ยังหาข้อยุติไม่ได้
หวังว่าทุกคนจะเข้าใจภาพรวมของความขัดแย้งนี้มากขึ้นนะครับ
ขอบคุณที่รับฟังค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ